สวัสดีครับอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมเบ้าหูดำครับ มื้อนี้ครับในเมียนครับ แฟนน้อยๆครับมาหาแง่ไข่มดแดงกันครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับขอบคุณเสื้อสวยๆจากพี่น้านะครับ <laughs> นี่ ไปแล้วครับลองเบิ่งกันครับนี่น้ำปลาเลยครับมีแต่หางมดแดงครับ เห็นแต่ไม่สาวครับแง่อยู่ข้างกำแพงนะครับนี่ เมื่อแล้วครับน้ำเมียน ถึงว่า ถึงอยู่ คือครับถึก
ถึงไหน
ว่าเขาโอ้เงี้ยโอ้น้ำเมียนเงี้ยเลย เงี้ยเลยโอ้ใครยิงตรง เขาเนาะ
เขาวะ
เขาแล้วครับเขาเอาเลย แตกแล้วครับ
เหมือนแล้ววะ
เหมือนแล้วครับแตกแล้ว
หางสูงขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเราแยกกันครับเขาจะไปเปลี่ยนเพิ่น มือโซฝีมือแย่ไข่มดแดงให้เบิ่งครับ หางหลายครับแต่เพิ่นอยู่สูงพุ่นน่ะ ทางมดแดงเพิ่นครับ มาถือมองเพิ่นแล้วครับบัดนี้ รุ่นเดียวกับแพงขึ้นต้อยครับบัดนี้ เพิ่นอยู่สูงครับพูดนะครับข้างใน
โอ้หักหลักเล็กกว่า ห้างระบบบอม
เยอะแล้วครับพี่น้องโอ้ไข่ตึงโอ้ น้ำเย็น โอ้ไข่นะครับพี่น้องมึงครับ ไข่ตึงๆครับ โอ้น้ำเย็น ลงเบิดลงเบิด นักไม่สาวนะครับมันนี้เห็นไหมใส่เล็กเลยครับมันนี้ โอ้ไข่ตึงน้ำเย็น อยากมืดเนี่ยครับ โอ้เนี่ยเหม็นตรงตรง ลงแล้วไงนี่ตรงอยู่ ตรงอยู่ครับตรงอยู่เขาอยู่เขาอยู่ โอ้ยแต่ไข่ตึง แม่นเบิดครับพี่น้องมีทางยังไงครับพูดครับ
อีกครั้งหนึงครับ
พี่ครับข้างๆกันนะครับเนี่ยเมียน เบื้องขันกันเนี่ยตรงๆเลยโอ้มีแต่หนึ่งตรงเลยเมียนอย่าถอดออกอย่าถอดออก
เป็นแม่ไหมครับ
โอ้ตึงตึงตึง
เอาวะ
โอ้เขา โอ้ตึงครับพี่น้อง
เอาแล้วบ่
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วครับเขาแล้วค่อยๆเขาเยอะเลย โอ้ตรงๆ โอ้หนึ่งเมียน ใครมันนิ่งตึง พูดอ่ะโอ้ เห็นมั้ยเห็นมั้ย
ตรงเงินบ่
ตรงครับตรงตรงโอ้ วิธีทางนึงโอ้ โอ้นี่เมียน โอ้เข่าไปเลยโอ้ย
เสื้อรุดบ่
เชือกรุดปะ
เสื้อขาดที่
เชือกขาดต้นน่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาแล้วครับทีมงาน
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้องสาวเฉิมขี่มาตามมาที่หลังค่ะกับ เด็กหลานๆนี่แหละเนาะค่ะมาเบิ้งน้ำเหมียนได้บ่เนี่ยเธอ
ได้เยอะ
โอ้ โอ้ไปตัดตึงดีแท้เนาะ
มีแต่ตึงๆเอา
แต่ว่า
ตึง
เบิ่งดูพี่น้อง
กูดักทั้งเนี่ย
เธอจับกันทันก่อน
เดี๋ยว กูดักตึงๆน่ะเห็นไหม
โอ้
ตึงๆ เดี๋ยว
มันอยู่ใกล้น้ำค่ะเดี๋ยวจะเทเบิ่งเด้อค่ะ
เดี๋ยวนะครับ กูดักเธอเบิ่งใครเบิ่งน่ะ กูดักใครนะ เตรียมอยู่เฝ้าเอิ้นพุ่นน่ะ
พูดนะ
ยังเหลือ
เอา
ไปครับ มึงครับมันอยากมาหาเก็บไข่ครับ
แผนกเก็บแผนกเก็บเด้อค่ะแผนกแง่เพิ่นมาก่อนค่ะพี่น้อง พูดนะ ออกก่อน
ไหลลงลู่ๆเลย พูดอ่ะ
พี่น้องเห็นบ่ล่ะค่ะ เห็นบ่เธอ
เห็นอยู่เถอะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ พี่น้องเบิ่งค่ะ โอ้ เห็นไหนหูดำเพิ่นไปแง่ค่ะอยู่เทิงนี่ เธอเอาดีๆนะเธอหลายหลาย
ทางนั้นมันเป็นยังไงวะ
เบิ่งค่ะ คนก็ได้แง่บัดนี้พี่น้องพุ่นน่ะ
บอกว่าเมาเป็นสองหาง
โอ้ โอ้บามเอาดีๆเอาดีๆ โอ้ เธอเอาดีๆนะเธอ โคบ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 อยู่ เลยหน่อยนึงอยู่ดินะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เอาอย่างนั้นล่ะเธอนั่นล่ะเออ โอ้หางนึงนี่ประเทศใส่หันหน่วยเพิ่นบัดน่ะ แทงไหมเธอแทงไหม นั่นละเอาบัดนี้ เออนั่นละเอา พี่น้องเบิ่งค่ะ เพิ่นสูงพี่น้องหลายหลายค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ มันมีอยู่ละเธอเนี่ยพุ่นน่ะ มี โอ้ ค่ะ
โอ้จม
โอ้ บ่มีจะเพิ่งได้ยังว่าเหมิด ยังว่าเหมิด มันออกไปเลยแบบนี้
โอ
ไอ้ไป้เจียวทุกทีไปโอ้ยรถเขาไปแล้วบ่
ครับ
พี่น้อง
พระธาตุพระน้ำพระธาตุนะ
เห็นบ่ค่ะ โอ
พระธาตุพระเขาเขาหน่อยนะพระธาตุเขาเขาเนี่ย
้ พี่น้องมาเด้อค่ะมากินน้ำซาวเสริมเนี่ยค่ะ
เอามาใส่อันห้าง
ฝีมือในอูดำกับน้ำเมียนเลยเนี่ยค่ะมือนี่
แดงก่อน
เพิ่นได้กินน้ำฝนมั่งนึงเนี่ยค่ะนี่ล่ะ เต็มเลยค่ะ
ครับพี่น้องยังเหลือเลย มีแต่ ล้วนๆเลย
งามนี่ค่ะ
โอ้
พี่น้องเบิ่งค่ะตะไคร้ล้วนๆมือเนี่ย นั่นเอาบ่ได้เอาเมื่อใส่น้ำยากเลยบัดเนี่ยค่ะงามนี่ นี่ได้หมดไปบัดนี้ครับเนาะ เห็นบ่ น้ำมันต้องกระสิบเพิ่น
ทางเสริมลงมือเองครับ มีเหรอมีอยู่ มีอยู่เด้ตกอยู่เด้ เบิดเลยเด้
แบบนี้
อันนี้ครับมือหัวแดงแง่ขึ้นสูงมาเลยครับ มันมีคนเฝ้าครับปุ่นอ่ะ หางบักไงครับ <laughs> เธอจะต้องไม่แห้งนะเธอ ไม่เห็นเป็นสายขึ้นไปฮอดเพิ่นนี่น่ะเออ โอ้ออกเหมือน <laughs>
โอ้
เหี้ยออกครึ่งนึง ซ้อนนี่ครับ
มันลอยหนีอยู่
โอ้ มีคนขึ้นต้นไม้ครับมื้อนี้
มีดด้วยล่ะ
เดี๋ยวมีเขายืนครับ
เบิ่งค่ะบัดนี้ซอยกันค่ะ ไอ้นายหูดำกับน้ำเหียนซอยกันค่ะนี่
โอ้เฮ็ดแห้งเลยเจ๊พี่ฟง
อันนี้ก็เอาได้เนี่ย
ครับผมนะ
เอาจับซอยนะ
จับซอย ฟ้า
ไปโอ้
เฮียเฮียเจ๊เฮียเบิดเจ๊
โอ้พี่น้อง หางนี่มีตะ โอ้เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ โอ้อดกิดบ่ได้บางนึงเนี่ยเข่าหรือออกเนาะบัดเนี่ยเนาะ อย่าเพิ่งเด้อปามเอาอีกก้อน โอ้พี่น้องมองอันน่ะเข่าหรือออกเนาะบัดเนี่ยเนาะ โจกพุ่นน่ะบาทเดียวเลยมองถือหางเพิ่นที่น่ะ
เอาหัวหางดิ
มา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  สูงสูงเด้อพี่น้องขึ้นกำแพงเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะ เอา ระวังนะเถอะ โอ้ โห
ขาดไร
มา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  เอา มาค่ะ น้ำเมียนหารัดยงลุมค่ะ ไปเบิ่งกันมาหน่อยค่ะ ไปข่อยเด้อ
ระวังเด้อระวังเด้อ โอ้โหเอาอีกโอ้โห
โอ้
อันนี้ให้งามครับ บ่มีคำว่าหน่อยมีแต่ตึงๆ
เจ๊ไปข้อนั่นในคน เจ๊จับ
หางเดียว ต้องแม่นหาง พี่น้องเพิ่นก็แนะนำเอาแป้งมันอยู่เด้ค่ะแต่ว่าเราเสริมก็บ่ได้ลองออกมาเบิ่งเนาะ เฮาสิซื้อรถเด้ซื้อลองซื้อเบิ่งบ่ พี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ไข่ขี้เลื่อยกับแซ่บเด้อเนี่ยค่ะ เนี่ย ไปเอาถุงกันมาเนี่ยพี่น้องโตเริ่มออกหมดแล้วค่ะ มาพี่น้อง เขาปะ โอ้ ใจเย็นๆใจเย็น
ตัวผู้สังจะไปยุ่งมง ภาษาหมด
โอ้บอมเอาดีๆโอ้ เผลอว่าเห็นมาอยู่มุมนี่นะบอมเทือละเทือละโจกเทือละโจกโอ้ยไหนอุดำพี่น้องมาเด้อค่ะแล้วเสริมกับโอ๊ตว่าไหวจะเกียนนะหลงกรีดบัดนี้พี่น้องใหญ่เห็นน้ำกัน เธอไม่ต้องเอาไม่ออกได้เอายุหันละ ใจเย็นๆเมื่อยละพักก่อนจะเพิ่งถอดออก หอนสอน โอ้พี่น้องแต่เบิ้งหางนี่เด้อค่ะ ถือว่าสุดยอดอันถือว่าปลายสุดๆเลยเนี่ยค่ะของหางนะพี่น้อง ให้เพิ่นซอยกันค่ะนายหูดำขึ้นไปแง่ น้าเมียเป็นผู้ปั๊มมาเดียว ยืนดีๆก่อนอย่าเพิ่งถอด โจกคุณนะว่างั้นน่ะ โอ้ เอาเสียบหูไหมซะปะเนี่ยค่อยๆ น้อยๆเพิ่นก็ไปรีอยู่ดิน่ะ เอาสั้นอีกจักบึด เพิ่งมันพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เสริมเห็นวงมาอยู่วงหนึ่งเนี่ยค่ะ มีค่ะหางนี่ก็มีพี่น้อง โอ้มีแต่หางมีแต่หางสูงๆจังว่าไข่เพิ่นงามล่ะค่ะ สอนนะพี่น้อง มายายถุงปีนนั่นล่ะเธอ ถุงปีนนี่จบเลยฮะ
พุ่นเดี๋ยวทั้งเรื่องเขาเอาถึงไหม
มาค่ะ
ข้างหน้าถึงมา
นี่เราเขาคือกันปะเถอะ
มันนี่หมานครับมันนี่
มื้อนี้หมานค่ะ
ยังไม่ได้ไปใส่ครับไปกุกเดียว
มื้อนี้หมานแต่ว่ากะเกตโตคือเก่าเลยพี่น้อง
จับดีๆเถอะระวังดีๆ
นะ
ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ด
อุ้มปากไว้อย่างนั้นนะ โอ้ใครขี่เรืออีหลีเถอะ
งามๆครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง
พี่น้องเป็นไข่น้อยๆค่ะ
ไข่ใหญ่เต็มเลยเถอะนี่
เนี่ยเป็นไข่ขี่เลื่อย เป็นตะมกมันดีนี่พี่น้องถ้าเสริมว่าเป็นไข่หัวตะเบงออกมาอีหลีเนี่ยค่ะ เอา
ครับ
มาค่ะ เป็นยังไงเธอหังนี่ สูงเด้อพี่น้องพุ่นนะค่ะจ้าพื้นดิน อันนั้นน้ำเมียนค่ะ
ใครนะ
โอ้เพิ่นว่าหลายท่านค่ะ พูน
เดี๋ยวมุดกันคุณ
พุ่นค่ะ เอาหลอนๆรถเด้อเธอคันมันอันหางได้ตึงอันกีบเดียวเพิ่นก็ไปอยู่เด้นั่นโอ้โห แหงโพดแหงโพด เบิ่งค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเสริมและกาครอบครัวเนาะค่ะ มื้อนี้น้ำเมียนพามาเอาเนี่ยค่ะ ทางมา โอ้เธออย่าเพิ่งเอาลงมาง่ายๆเด้อหูนี่น้อยเพิ่นก็มี แทงจนเพิ่นถังแตกเลย โอ้พี่น้องคุณค่ะ เบิ่งขนค่ะพุ่น <laughs> ลูกค้าต้องการต้องส่งการออกปฏิบัติการกับนายหูดำกับน้ำเมียนค่ะ มาเมดค่ะมื้อนี้ มาบัดนี้ค่ะให้น้ำเมียนแทะเทก่อนค่ะนี่หางหนึ่งเด้อค่ะ ลองว่ากันเอาบ่รู้จะเอาแบบใดพี่น้องลองหลายๆสูตรค่ะโอ้ เบิ่งค่ะ นี่
ว่าเอาขึ้นไม่ไรนี่ครับ
นี่ค่ะเบิ่งค่ะ หางเดียวเด้อเนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะโอ้หางนี่นะ เธอเสริมอ่อนซ้อนนี่ค่ะ เบิ่งค่ะโอ้บอบอย่าเบิ่งโอ้ โอ้ อย่าเพิ่งเอาลงมาง่ายๆเด้อเถอะเอาจนแตกเลยน่ะ ยังบ่แตกดิน่ะพูดน่ะพูดน่ะ โอ้ โอ้
มันดีไม่ใช่คนไหม
<laughs> โอ้โอ้ ขอยอยากได้อีกเด้ เบิ่งค่ะ พูดน่ะ สูงค่ะ
คือฟังเสียงเบิ่ง ฟังเสียงฟังเสียง บ่มีผิดหวังเถอะ หางนี่พุ่นเอาโอ้หางนี่เหรอบ่ต้องใส่แป้ง นู่นครับเบิ่งไข่มันตึงๆครับนี่ โอ้ตัว
พี่น้องเบิ่งค่ะ
คุณครับไข่ตึงๆครับมื้อนี้
เบิ่งค่ะ
เห็ดงามดีเถอะ ใส่ถุงกันครับมันใส่ถุงมานำ
โอ๊ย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 
หมดกัดคนครับ
เดี๋ยวเขาคอยเบิ่งฮอนเอาอยู่บ้านเนาะ
บ้านเฮาของครบ
ครับได้3ถุงแล้ว
น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ถุงบ่ใส่แป้งเด้อค่ะนี่ อันนี้ถุงไข่น้อย ค่ะอันนี้ถุงไข่ใหญ่แต่ว่าแบบนี้แป้งพร้อมเนาะค่ะนี่เขาจะเมื่อล่างเอาค่ะนี่ เพิ่นเอาง่ายอยู่ค่ะ3ถุงก็ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะถ้าสึกกับหาพี่น้องเนาะค่ะมาแง่ไข่มดแดงเนาะค่ะมื้อนี้มากับไอ้นี่แหละค่ะน้าเมียนละกันละลานละกันนายหูดำเนาะค่ะไอ้ที่ในกาฝากพี่น้องน้ำนี้นะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนี้นะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเสริมรักกับครอบครัวน้ำเนาะค่ะคลิปนี้สาวเสริมกับเสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าดำสวัสดีครับ
โอ้น้ำเห็นญี่ปุ่นค่ะ